เป็นว่าเด้อนาย เป็นว่าเด้อนาย เอาอันนี้ไปสาธกของขนมครกของแซ่บสู่ฟัง
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ขนมครกศศิมามาพ้อพี่น้องอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน พี่น้องทุกคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักแตงมันพอเก็บแล้วไป มันสุกแล้วไป หลังจากปลูกไปได้เดือนกว่า มันสิสุกไปน้อ พาแม่บ้านมาตรวจสอบเบิ่งกันนะ ผู้เพิ่นชำนาญ เขี้ยหนาตึบเลยมาบาดนี้ <coughs> นี่แม่บ้านเพิ่นกำลังตรวจสอบอยู่ เป็นจั่งใดเฒ่า มีหน่วยสุกบ่ ป๊าด หน่วยนี่คือใหญ่แท้ มันกำลังเคาะเบิ่งเสียงมันเป็นจั่งใด เสียงมันน่าสิสุกแล้วไป
สุกแล้วล่ะ
เพิ่นว่าเสียงมันเป็นตาสุกแล้วว่าซั่น ไปลองเบิ่ง โอ้ หน่วยนี่ หน่วยนี่น้อยแดงๆ เจ้าพาตรวจสอบเบิ่งบ่เฒ่านี่ มันบ่สมบูรณ์บ่นี่ บ่สมบูรณ์ เขี้ยมันบ่สมบูรณ์เลยผ่าเบิ่ง แดงดีอยู่ตัวล่ะ บ่หน่วยใหญ่สิเป็นจั่งใดน้อ หน่วยใหญ่ เอาไปลองเบิ่งจักสองสามหน่วยเบิ่งก่อน หามันสุกบ่สุกสิได้ฮู้กัน โอ้ หน่วยนี่ใหญ่คักว่ะ
สุกแล้วหน่วยนี่
เคาะเบิ่ง ผู้เจ้าเคยเคาะ การเลือกบักแตงมันก็มีสูตรคือกันเด้ครับ ฟังเบิ่งเสียงแล้วก็เบิ่งขวน เบิ่งตูดมัน หันตูดมันเบิ่งกันนะเฒ่า นี่หม่องนี้ นี่หม่องนี้น้อยๆนี่ นี่หม่องจุดตูดน้อยๆนี่ ดี มันสิสุก เพิ่นว่าตามสูตรมัน
ผิวเนียน
แล้วก็เบิ่งผิว เบิ่งผิวมัน ผิวเนียน แล้วก็เคาะ ฟังเสียงอีก เบิ่งขวน เบิ่งตูด ฟังเสียง น่าสิสุก ยังสุกบ่สุกฮู้กันมื้อนี้ละ เอาไปลองเบิ่ง มันหน่วยใหญ่ปานนี้มันก็น่าสิสุกอยู่นั่นละ ก็เดือนกว่าแล้ว
อันนี้
หน่วยนี้ แต่หน่วยนี้น้อยติล่ะ น้อย คันเสียงมันได้ก็เอาไปลองมันก็ได้ เสียงมันได้บ่ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง มางวดนี้มาเก็บพร้อมเลย
น่าจะนะนี่ สุกแล้ว
โอ้ หน่วยใหญ่อยู่ตัวล่ะ ตูดน้อย
ผิวเนียน
ตูดน้อย ผิวเนียน ขวนแหลม ตามสูตร
สุก
เดี๋ยวไปพาเบิ่งลูกกัน เอาไปลองเบิ่งจักหน่วยมื้อนี้ โอ้ มางวดนี้เครือหนาตึบเลยพี่น้อง คืออยู่ตัวละ ปลูกแตงหน้าฝนก็ได้ พุ่นบักถั่วเขียวก็เป็นหน่วยแล้ว ปลูกไว้นำกันกับบักแตง เอาหน่วยน้อยไปต้มก็เอาเลยพี่น้อง เก็บหน่วยน้อยมันไปต้มสองเที่ยแล้วมื้อนี้ก็เก็บคือกันหน่วยน้อยมัน มันเก็บไปไว้ ในกระท่อมแล้วหน่วยน้อยมัน เอาไปต้มกินกับป่นสุดยอดคือกัน หน่วยใหญ่อยู่ตัวละ หน่วยใหญ่หน่วยงามอยู่ แต่เบิ่งแล้วสิบ่ดกปานใดดอกพี่น้อง ก็พอได้กินนั่นล่ะ บ่ดกปานใด ฮอยหมามันแล่นผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็หลาย ลางเทื่อมันก็ย่ำไปเลย
นี่ทันได้สุก
ฟังเสียงบ่คือติ เสียงแน่นเกินไป
แน่นแฮง
เก็บแตงโมออกจักหน่อย เก็บแตงโมออกแล้วก็สิได้ตัดหญ้าสิได้ไถ เตรียมปลูกอย่างอื่นต่อไป โอ้ย เฒ่าหน่วยนี่บักใหญ่เลยนี่ เห็นมาเคาะเบิ่ง บักใหญ่เลย พู้นน่ะ สองหน่วยมันตัวนี้อยู่เลาะกัน
สอง
โอ้ หน่วยงามอยู่ตัว
ทันสุกดอก คือใกล้แล้วหน่วยนี่
ฟังเสียงใกล้แล้วเพิ่นว่าใกล้สิสุกแล้ว อย่างนั้นก็สิเป็นสีชมพูเนาะ
ชมพู เดี๋ยวกินหมู่นี่เบิดก่อนจั่งมาเก็บ
เออ เอาไปลองมันก่อนก็ได้ จั่งมาเก็บอีกก็ได้ มัน เก็บบ่ยากครับ มันอยู่ใกล้ๆ นาก็อยู่บ่ไกลหมู่บ้านปานใดดอกครับ ประมาณ กิโลกว่าๆ จากหมู่บ้านมานา อันนี้ นั่น อันนี้บ้านพวกนาเลาะกันเพิ่นมาสร้างบ้านอยู่นานี่ ผมคันมีเงินมีทองผมก็สิมาเฮ็ดคือกันล่ะครับ เดี๋ยว ถืกรางวัลที่ 1 ก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็อยู่กระท่อมน้อยไปก่อน กับป่าแตง
หมู่นั้นหน่วยค่อนข้างใกล้สิสุกแล้วล่ะ
แถวนี่คู่แรกแล้วมันสิเป็นหน่วยก่อนหมู่นี่เพราะว่าปลูกก่อนหมู่ แต่ว่ามุมนี่หน่วยใหญ่ดีอยู่นี่ แต่ว่ามุมนั้นหน่วยบ่ใหญ่มันผิดดินกันดินสิต่างกัน นี่มุมนี่หน่วยใหญ่ คู่ต่อมานี่ก็ปลูกหลังกันมาอีกจัก 4 มื้อ 5 มื้อนี่ละ คู่นั้นก็หลังกันไปอีก บ่ได้ปลูกพร้อมกัน โอ้ย จักหญ้าจักเคียแตง งามไปนำกันเลย นี่แตงไทย แตงไทยก็เป็นหน่วยแล้วเก็บ ฮะ หน่วยกลมหรือหน่วยยาว หน่วยกลม นี่แตงไทย แตงไทยมันสิเป็นพันธุ์นี่ พันธุ์หน่วยกลม แตงไทย หน่วยยาวก็มีส่วนหน่อย ส่วนหลายสิเป็นหน่วยกลม เก็บไปจิ้มน้ำพริกสองเทื่อแล้ว อันนี้ยอดบักน้ำ อดได้บ่น้อยอดบักน้ำคืองามแท้น้อ เก็บไปลวกซะบ่ คือยอดงามแท้ เก็บไปลวกกับป่นคักแท้เด้ยอดบักน้ำนี่ โอ้ย เลาะเบิ่งยอดบักน้ำ บ่ อุ้ย ยอดบักน้ำแหม แต่ว่าบักน้ำนี่บ่ทันเป็นหน่วยเด้ครับ ยังยอดงามเสยอยู่ บ่ทันเห็นหน่วยบักน้ำเลย สวนแตงในป่ามะขาม พาพี่น้องมาเบิ่งสองเที่ยวแล้ว เที่ยวที่สามมาเก็บเลย นี่ยอดบักน้ำ แตงโมในสวนมะขาม พาพี่น้องมาเบิ่งสองเที่ยวแล้ว ก็งามขึ้นตามลำดับ เที่ยวที่สามนี่เก็บหน่วยเลย อุ้ย เบิ่งยอดบักน้ำนะพี่น้อง อยากเก็บไปต้มกับป่นเด้ ผมบ่กล้าเก็บ ให้เขาเป็นหน่วยก่อน จั่งสิเก็บ แต่บักน้ำนี่คือเป็นหน่วยช้าแท้ แตงไทยแตงโมรุ่นนี้เขาเป็นหน่วยแล้วเด้ บักน้ำบ่เห็นหน่วย คือจั่งบ่เห็น เห็นแต่ยอดละงามอีหลีอยู่ เอ้า แม่บ้านเอาบักแตงขึ้นไปกระท่อมแล้ว ฝนรินแล้ว ฝนรินเบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ อันรินบ่แฮง เอาบักแตงขึ้นไปกระท่อมแล้ว นี่ ต้นมะขาม โอ้ มะขามก็งามอยู่ น่าพอใจอยู่พี่น้อง มะขามปีเดียวส่ำนี้นี่ ผมว่า โอ้ สุดยอดเลยเด้นี่ น่าภูมิใจ น่าพอใจ เอา ขึ้นไปกระท่อมก่อนบัดนี้ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับเด้อ พี่น้องทุกคน เพื่อนๆทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ